ถ้าถามว่าเทรดเดอร์คืออะไรนะคะ เอาแบบบ้านๆเลยนะ เอาให้คนที่ไม่รู้จักมาก่อนเลย พอได้ยินคำนี้แล้วสงสัยมันคืออะไรนะคะ ตอบง่ายๆเลยอะค่ะ คือนักเก็งกำไร เก็งกำไรมันคืออะไรวะ เหมือนเราอะไปร้านทองแล้วกัน สมมติว่าตอนนี้เต้ยซื้อทองมาใส่แล้วกันนะ แล้วการซื้อทองมาใส่เนี่ยเต้ยมองว่าเฮ้ยวันเนี้ยเต้ยซื้อ สองหมื่น บาท เต้ยเชื่อว่าอีกประมาณ สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะขึ้นไป สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน อย่างเงี้ย คืออันเนี้ยแหละมันเป็นความคิดที่เต้ยซื้อมาเพื่อเก็งกำไร ถ้าได้กำไรใช่ไหมคะ เต้ยก็จะถอดทองเนี้ยไปขายเพื่อทำกำไรต่อ เทรดเดอร์เนี่ยก็คือเข้ามานะคะเพื่อทำการซื้อขายเพื่อเก็งกำไรจากผลิตภัณฑ์หรือสินทรัพย์ที่เราสนใจ แต่ว่าอันเนี้ยเราจะซื้อขายกันในกระดานเทรดแค่นั้นเองค่ะ เคยได้ยินคำว่าเทรดเดอร์กับนักพนันใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเทรดเดอร์ก็คือเทรดเดอร์ค่ะ นักพนันก็คือนักพนันค่ะ แต่นักพนันเนี่ยจะชอบเอาตัวเองมาพูดให้ดูดีว่าเป็นเทรดเดอร์ <laughs> จริงๆแล้วเขาแค่ไม่มีบ่อนคาสิโนให้เขาไปเล่นเท่านั้นเอง เขาก็เลยมาใช้กระดานเทรดเนี้ยค่ะในการเข้ามาซื้อขาย มันเหมือนเล่นไฮโลอ่ะ เหมือนแทงสูงต่ำเลยนึกออกใช่ไหม อารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ นั่นแหละคือนักพนันนะคะ แต่ทีเนี้ยเอาจริงๆแล้วเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ บางคนนะ บางคนเท่านั้นแหละอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีผีพนันอยู่ในตัวไง เราอยากจะเป็นเทรดเดอร์นั่นแหละจุดเริ่มต้นของเรา แต่พอเข้ามาเทรดจริงๆอ่ะเราเนี่ยดันมีนิสัยแบบนั้นไง มันเป็นนิสัยของความโลภ มันเป็นนิสัยของความกล้าได้กล้าเสีย มันเป็นนิสัยที่แบบเฮ้ยอยากจะเอาชนะนะคะ มีเท่าไหร่ก็จะลงไปซื้อขายนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องแยกให้ออกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวตนเราเนี่ยเป็นเทรดเดอร์จริงๆนะ ไม่ได้มีผีพนันที่มันแฝงอยู่ในตัวเรา โอเคไหมคะ จริงๆแล้วขอพูดภาพรวมเลยดีกว่า ทุกๆอาชีพอะค่ะ คนที่เขาสำเร็จถ้าเราวัดจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนสำเร็จจริงๆเนี่ยมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาอยู่ได้อย่างยั่งยืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ได้อย่างยาวนาน เทรดเดอร์ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นคำว่าคนส่วนใหญ่หรือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยที่จะไม่สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน เพราะเขาไม่ชอบการเรียนรู้ พอเขาเจอการแพ้เจอการล้างพอร์ต เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเขาแหละ แล้วสุดท้ายเขาก็จะออกไป ดังนั้นเนี่ยคนที่ยังอยู่เนี่ยเขาจะรู้ว่าเฮ้ยการที่เขาแพ้เนี่ยเขาแพ้เพราะอะไร การที่เขาขาดทุนเนี่ยเขาขาดทุนเพราะอะไร เขาจะหาคำตอบค่ะ เขาจะถามตัวเองว่าเฮ้ยมีอะไรอีกที่เราเนี่ยยังไม่รู้ ถ้าเรารู้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยชนะมากขึ้นใช่ไหม หรือถ้าเรารู้มากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราสำเร็จในเส้นทางนี้ใช่ไหม ทุกอาชีพก็คือแบบนั้นเลยค่ะ สำหรับคนที่สำเร็จ ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วคำว่า mindset เนี่ยมันคือทัศนคติ ดังนั้นนะคะ ทัศนคติในการเทรดของเรานะคะ คือเราจะต้องมีทัศนคติในเชิงบวก ไม่ว่าเราจะเข้ามาเจอเหตุการณ์อะไรหรือเข้ามาเทรด แล้วเราแพ้หรือเราเจอสถานการณ์ที่มันแย่ในการเทรด เราต้องมี mindset ในเชิงบวก ก็คือ ต้องรู้ว่าตอนเนี้ยที่ฉันเจออยู่เนี่ยฉันได้เรียนรู้อะไร และตรงนี้ฉันจะพัฒนาหรือแก้ไขยังไงที่ทำให้ฉันเก่งขึ้น หรือพัฒนาขึ้นอ่ะถ้าสมมุติว่าเราแก้เรื่องนี้ได้ใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนมาเจอเรื่องเดิม การที่กลับมาเจออีกรอบนึงเป็นเรื่องชิลสำหรับเราแล้ว ถูกต้องไหมคะ หรือบางทีเราอาจจะไปเจอคนอื่นที่เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน และเขามาปรึกษาเราคำถามได้ขอถามหน่อยว่าคุณเนี่ยสามารถให้คำปรึกษาหรือตอบคนคนนั้นได้ไหมคะ แน่นอนคุณเคยผ่านมาแล้วหมายความว่าคุณยกระดับตัวเองขึ้นมาแล้ว คุณมองเห็นเหตุการณ์นั้นเรียบร้อยแล้ว คุณก็สามารถที่จะถ่ายทอดหรือสอนคนอื่นได้ ว่าฉันเคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะ ฉันเคยผ่านแบบนี้มาเหมือนกันนะ และตอนนั้นฉันคิดแบบนี้ ฉันทำแบบนี้นะทำให้ฉันผ่านมาได้ และตอนนี้ฉันก็เติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นเต้ยมีคติอยู่คำหนึ่งนะคะเชื่อกับตัวเองมาตลอดเลยว่า ทุกๆ ครั้งที่เราเจอบทเรียน ทุกๆ ครั้งที่เราเจอปัญหาเนี่ยเต้ยใช้คำว่าบทเรียนนะเต้ยใช้คำว่าเป็นบททดสอบเต้ยไม่ได้มองว่ามันคือปัญหา เราเนี่ยจะเห็นเขาเป็นข้อสอบเป็นบททดสอบ ถ้าเราแก้โจทย์นี้ผ่านได้ หมายความว่าเราโคตรเจ๋ง เมื่อเราแก้โจทย์นี้ผ่านได้เหมือนเราเรียนสูงขึ้น บทเรียนหรือข้อสอบเราก็เจอยากขึ้นใช่ไหมคะ เมื่อมันยากขึ้นแล้วเราก็ยังแก้มันได้อีก หมายความว่าเราก็เก่งขึ้นถูกต้องไหม แน่นอนค่ะ ทุกครั้งที่เราเจอบททดสอบที่ยากขึ้น ให้บอกกับตัวเองไว้เลยว่าเนี่ยบททดสอบยากกว่าที่เราเคยเจอมา หมายความว่าเนี่ยเรากำลังเก่งและพัฒนาขึ้น บอกเลยว่าสำคัญมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเต้ยเคยโฟกัสเฉพาะ skill set เราโฟกัสแค่นั้นอย่างเดียวมาตลอดเลยค่ะ แต่เราอะไม่เคยสำเร็จเลย เกือบจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จสักที เพราะว่าอะไร เพราะเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ Mindset ในการเทรดเนี่ยสำคัญที่สุดคือการรู้เท่าทันตัวเองค่ะ อารมณ์โลภนะคะ อารมณ์ของความท้อแท้ อารมณ์ของการอยากเอาชนะ ทุกๆอย่างเนี่ยมันคือ mindset หมดเลย ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวข้ามและผ่านอารมณ์พวกนั้นขึ้นมาได้ และทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ก็คือต้องใช้ mindset ในเชิงบวก ที่จะดึงให้เราอะก้าวข้ามสิ่งต่างๆ ที่เป็นปัญหาต่างๆ ที่เราเจอขึ้นมา ถ้าวันนี้เราเทรดแพ้ แล้วเราไม่มี mindset ที่ดี เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมวันนี้แม่งซวยจังวะ แต่ถ้าวันนี้เราเทรดแพ้แล้วเรามี mindset ที่ดี เราจะกลับมาดูว่าอะไรที่ทำให้เราแพ้ สิ่งเนี้ยถ้าฉันรู้ฉันจะเก่งขึ้นยังไง อย่างเงี้ยค่ะ มันถึงสำคัญ สำหรับสัมมนาตีแตกอาชีพมหัศจรรย์นะคะ เต้ยก็จะเน้นเรื่องของ mindset ของความสำเร็จค่ะ ที่ทำให้เต้ยเนี่ยยกระดับตัวเองขึ้นมา และก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ สิ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นจากร้อยล้านเป็นพันล้านคืออะไร จากพันล้านก้าวมาสู่ระดับหมื่นล้านคืออะไร ซึ่งตอนนี้ต้องบอกกับทุกคนก่อนว่าเต้ยยังไม่ถึงหมื่นล้านหรอกค่ะ แต่ว่ากำลังอยู่ในช่วงของการเดินทาง แต่เต้ยเชื่อไปก่อนแล้วว่าฉันทำได้ฉันถึงแน่นอนแล้วทุกคนล่ะคะอยากรู้ไหมว่าเต้ยทำยังไง ที่จะทำให้ไปแตะหมื่นล้านได้ตามเป้าหมายที่เต้ยวางไว้ เต้ย set mindset ตัวเองเอาไว้แบบไหน และเรายกระดับการพัฒนาตัวเองยังไง สัมมนานี้นะคะเต้ยจะตีแตกและเล่าให้กับทุกคนที่ได้มีโอกาสเข้ามานั่งฟังในสัมมนาออนไลน์นี้ด้วยกันค่ะ และสำหรับพวกเราทุกคนนะคะที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะไม่ใช่ฉันคนเดียวแล้วแหละที่ต้องเข้าฟังสิ่งนี้นะคะอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะและทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะเต้ยอยากจะเชิญชวนพวกเราให้เข้ามาเจอกันในสัมมนานี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะหรือคุณจะเป็นเทรดเดอร์หรือไม่เป็นเทรดเดอร์หรือเปล่าอย่างน้อยๆนะคะการเข้ามาเจอกันในสัมมนานี้คุณก็จะได้ mindset ของความสำเร็จที่เต้ยเซตตัวเองไว้จนทำให้เราเนี่ยสามารถสำเร็จได้อย่างก้าวกระโดดเอาไปใช้กับอาชีพที่คุณทำเอาไปใช้กับชีวิตในประจำวันเอาไปใช้กับหลักการคิดต่างๆที่ทำให้เรามีความสุขในแต่ละวันกับการทำอาชีพของคุณก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเต้ยเชื่อว่าถ้าทุกคนมาเจอกันในสัมมนานี้นะคะทุกอย่างที่เต้ยแบ่งปันเกิดประโยชน์กับทุกคนแน่นอนค่ะ